มาแล้วนะครับปลาตัวแรกของหมายนี้นะครับแหม ปลาตะเพียนไซส์ 4-5 ตัวโลนะครับแหม ไซส์นี้น่าจะหลายตัวนะเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ อ้าวแหกหมานแล้วลงเบ็ดไปประมาณ10 นาทีนะครับได้ตัวแรกมาแล้ว น่าจะฝูงใหญ่อยู่นะไซส์นี้มันเล่นทุกคันเลยนะครับ ก็ส่งเหยื่อลง สู่ ผืนน้ำเรียบร้อยนะครับ เอามา3คันนะครับวันนี้ ก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับเวลาตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งนะครับออกมาบ่ายโมงจัดแจงอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ ลงเบ็ดเสร็จบ่ายโมงครึ่งก็จะอยู่ยัน6 โมงเย็นนะครับพบค่ำนั่นแหละนะครับ หวังว่าอาจจะได้ตะเพียนไซส์โลสักตัวเนาะหรือว่าปลาดุกไซส์โลไซส์2 โลสักตัวนะครับ ส่วนตะเพียนเล็กนี่มันน่าจะมีอยู่แล้วนะครับรุ่น 3-4 นิ้วฝ่ามือนะครับปลาเล็กเยอะนะครับ อ่ะลุ้นไปด้วยกันครับ แขวนเปเรียบร้อยแล้วไปนอนเอนหลังก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับมีปลามาเล่นเบ็ด2คันแล้วนะ คันแรกเลยซ้ายมือกับคันกลางนะครับ2คันแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นปลาเล็กอ่ะเดี๋ยว ให้มันเล็มเหยื่อไปเล็มเหยื่อมาเดี๋ยวมันก็ติดตะขอเบ็ดเราแน่นะครับเนี่ย ตะขอเบ็ดเรา3 <laughs> ใส่3ตะขอนะครับพวงหนึ่ง นะ ลุ้นไปด้วยกันครับ เมื่อกี้มีปลามา ขึ้นน้ำตรงที่ โยนเหยื่อไปเลยนะครับจุดที่อ่อยเหยื่อไว้นะครับ ไซโลได้อยู่นะผมดูแล้ว น่าจะตะเพียนไซโล อ่ะ มากินเบ็ดหน่อย เดี๋ยวเราย่างทาเกลือหอมๆแกล้มเบียร์เนาะ คอยค่ำสักหน่อยเนี่ยเอามาสักตัวหนึ่งก่อนได้ปุ๊บเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาเลย <laughs> เรียกเพื่อนมาย่างทาเกลือ จิบเบียร์อะไรเย็นๆเลยเนี่ย มาแล้วนะครับปลาตัวแรกของหมายนี้นะครับแหม ปลาตะเพียนไซส์4 ซา 5ตัวโลนะครับแหม ไซส์นี้น่าจะหลายตัวนะเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ อ้าวแหกหมานแล้วลงเบ็ดไปประมาณ10 นาทีนะครับได้ตัวแรกมาแล้ว น่าจะฝูงใหญ่อยู่นะไซส์นี้มันเล่นทุกคันเลยนะครับ ปลากินเบ็ดอีกแล้วนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวที่สองนะครับ ไซส์เดิมเลยนะครับ ปลากินเบ็ดอีกแล้วนะครับ โอ้ยหาแดกดัก หลุดนะครับไม่จะเข้า ที่ตักแล้วนะแดดล่มลมตกนะครับแหม่ 5 โมงเย็นกว่าๆนะครับ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วนะครับจวนจะ6 โมงเย็นแล้ว ได้เวลานะครับแหม่หาเบียร์มาจิบเย็นๆแล้วนะครับว่าแล้วก็สาดลงคอสักหน่อยก่อน ตั้งแต่หลุดไปตัวเมื่อกี้นี่เงียบเลย แต่ลงเหยื่อไปใหม่แล้วนะครับ ลงเหยื่อไปเปลี่ยนใหม่2 คันเนาะ เดี๋ยวลุ้นก่อนค่ำนะครับ นู่นแหละ ค่ำนู่นแหละนะครับถึงจะกลับนะครับเผื่อได้เพิ่มอีกสักตัว2ตัวค่อยค่ำเนาะ
สรุปนะครับวันนี้นะครับคอยค่ำแล้วคงต้องเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับไป ดื่มเบียร์กันต่อดีกว่านะครับได้2ตัวนะครับแม่หลุดไปตัวหนึ่งแบบหลุดแบบจะเข้าที่ตักเลยนะเสียดาย ดูผลงานดิ โอ้มันพอย่างทาเกลือไหมเนาะนี่ ได้อยู่ ใช้งามๆอยู่ พอได้ไปเอาก้างติดคอตัวเองเล่นอยู่ อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แหละสำหรับหมายนี้นะครับเปิดหมายวันแรกนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าว่างเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ